อันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อ่านวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะ เออ ร่วมเขาดาวด้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นนี่ดีกว่า เอ เอส อาร์ ไอ พี มาดูว่าจะได้อะไร แต่ว่าเรามีตัวครบแล้วไงมันก็ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ แต่ว่าฉันนะอยากได้ เอ็น ว าย เอ เอส อาร์ อีกตัวหนึ่ง ไม่มีหรือว่า อาม่า เอ เอส อาร์ อีกตัวก็ได้นะคะ เออ ถือว่าเป็น สิบห้า สาม สอง หนึ่ง ไปพร้อมกันนะทุกคนกับปี สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะ เออ นาฬิกาประเทศไทยละจะถึงยังของฉันมันยัง ห้าเก้า อยู่นะ เรื่องนี้ อ่ะ รอแบบหนึ่ง สาม สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง เย่ ไป จบ วาสนามันเป็นได้แค่อีปูอะนะ เอ้ยไม่ เย้ Happy New Year ค่ะทุกคน สุขสันต์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะ เรื่องนี้กับเยโควารู้ แรงมาก ต่อยแด่ โห เสียงจุดประทัดช่ำ เออ ก็นะ เดี๋ยวไปเปิดที่เหลือละกัน เออ แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดกล่องกันนะทุกคน รอบนี้กิจสำหรับกิจกรรม ฉันจะเปิดกล่องนั้นเลยมา รู้สึกว่าเราไม่ได้เปิดมาหลายอีเวนต์แล้วนะคะ เออ ก็กล่องหนึ่งละสี่ล้านมั้ง เดี๋ยวเหลือล้านหนึ่งก็ค่อยเอาไปลงกับกล่องหยกกับยูชิละกัน เรื่องนี้ เออ ลุ้นว่ารอบนี้จะได้เป็นตัวไหม อันนี้ป้ากล่องนารุมะ ฉันคิดว่าน่าจะกล่องนารุมะ หรือเปล่าวะ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่กล่องนารุมะหรอ อ้าว กล่องนารุมะคืออันไหน อันนี้หรอ อ้าว ซื้อผิดนะ <laughs> ไม่เป็นไร คนเราเริ่มใหม่ทุกวันนะคะทุกคน ก็งงอ่ะ อ๋อ ไอ้กล่องบัตรเขตก็คือกล่องเศษนารุมะหรอ แต่ว่าช่วงนี้ทำตัวละครเยอะมากนะคะ ใช้แบบว่า อุ๊ย ได้สีดาวด้วย ใช้ม้าดำเยอะมาก แล้วก็ม้าดำที่ตุนไว้ก็เริ่มหมดแล้วนะคะ หวังว่าวันดีปีใหม่ เอ๊ะ โชคจะเข้าข้างเราบ้าง อุ๊ย สีดาวสองตัวแล้วทุกคน ถือว่าดวงดีนะคะ เออ เรื่องนี้ ดีไหม ก็ดีแหละ ก็ เศษม้าดำ อุ๊ย สีดาวอีกแล้ว สามตัว มันก็ปกติปะ โอ้ โอ้ my god เออ นี่ไง ไอ้หงดำมันบอกอนาคตที่ไม่ หุย ได้สองตัวหรอ คือได้เป็นตัวสองตัวเลยหรอ เรื่องนี้ คือช็อกนะ พูดกันตรงๆ อ้าว อ้าว มืดไปละ เธอลดเกิน สองตัวเลยหรอ แรงมาก ก็อยู่แล้วนะคะ พูดกันตรงๆ <laughs> ไหนดูสิ อุ้ย สามตัวเลยเหรอ เรื่องนี้ อุ้ย อุ้ย อันนี้คือดวงดีเกินไปปะ อุ้ย อุ้ยหล่อถ้าอุ้ยมันบักปะเนี่ยฉันว่าฉันว่าบักบักแน่นอนทำไมทำไมได้มาดำทั้งสามตัว อุ้ยแอบเวอร์นะ แล้วสีดำทั้งสี่ตัวนะ อุ้ยอะไรอ่ะ I'm scared scared มากตอนนี้งงมาก เปิดกล่องอันนี้ อุ้ยหรือว่าเราจะได้แบบแพ็กเกจมันเท่าไหร่นะหยกใหญ่อะมันเท่าไหร่อ่ะ สี่เก้าเก้าเก้าอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย หรือเมยจะมาเมยไม่มาเปิดไปแล้วเมื่อคืนนะคะสิบโลเมยไม่มา ต้มเลงเกิน หน่อย โอเคหมดนะจ๊ะ กิจกรรมรอบนี้นะคะ เร็วมากแบบว่า เอจิ้งจอกเอพีใช่ไหมเออยังมีโอนะคะ ฟาร์มแป๊บเดียวเนาะฟาร์มอาทิตย์เดียวเองมาไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำเออ แล้วก็หมดแล้วกิจกรรมก็ง่ายอยู่แสนง่ายนะคะ ของก็ ให้ตามมีตามเกิดอย่างน้อยก็ได้กล่องนึงละกัน เออฉันว่าวันนี้ก็ประสบความแล้วล่ะเพราะว่า ก็ได้มาดำสามตัวนะ <laughs> อุ๊ยถือว่าดีนะจ๊ะ ก็อย่าลืมมาเปิดกันนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีก สี่สิบห้า ชั่วโมง ก็คิดว่าน่าจะจบประมาณวันอังคารนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ ใครยังไม่ได้เปิดก็อย่าลืมมาเปิดกันนะจ๊ะสำหรับร้านค้าใหญ่จิ้งจอกเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในกิจกรรมรอบหน้านะคะ ว่าเราจะดวงดีดวงเฮงได้ดารุมะดำแบบนี้อีกไหม รอบหน้าสมาธิเปล่า ยังไม่สปอยออกมาเลยว่าเป็นตัวอะไรนะคะเพราะว่า อีกยายนั่นมันโดนเข้าคุกไปแล้วนะคะแล้วเรายังไม่ออกยังไม่โดนประกันตัวนะคะ ก็รอดูต่อไปใครจะมานะคะโอเคไปละบ๊ายบายทุกคนขอให้โชคดีนะคะสำหรับปีใหม่